อุ้ยพี่ลีไปดูครับ ต้นอะไรนี่พี่ พี่ลีต้นอะไรพี่ลอง
มะเดื่อมะเดื่อ
นี่ ใครเคยกินบ้างครับทุกคนนี่ลูกแบบเป็นแบบนี้ครับ
มะเดื่อ มะเดื่อปล้อง เนี่ยเหลือง
นี่พี่ลีขอดูข้างในหน่อยครับ
มะเดื่อปล้อง มียางอยู่ข้างนอกนะ ไม่เคยกินนะกินครั้งแรกนี่เห็นเขาว่ากินได้นะ เห็นว่าเขาว่ากินได้นะ ก็หวานนะแต่ว่าไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอร่อยพี่ เป็นยังไง พี่ลี
หวานอยู่แต่ว่ากลัวจังไม่เคยกินไง ก็กินได้นะ
ครับผม
อืม
ใครเคยกินบ้างครับผมลูกมะเดื่ออะไรนะพี่มะเดื่อป้องเหรอ
ถูกต้อง
มะเดื่อป้องครับผมใครเคยกินบ้างได้บ้างครับผม ใครเคยกินบ้างครับทุกคน ช่วยเม้นมาหาผมหน่อยครับทุกคน
ไม่กล้ากินนะดกมากนะ
มันดกมากครับทุกคนแล้วก็แบบดูลูกครับผมเป็นแบบเต็มต้นเลยครับ นี่ ดูครับทุกคน
แมลงก็ไม่มีหรอก
แมลงก็ไม่มีใช่ไหมพี่เห็นเขาบอกว่ามีแมลง
อืม นั่นนะ มันก็เหมือนมะเดื่อฝรั่งแหละแต่ว่ามัน ไม่มีนะแมลงเลยนะ
เฮ้ยสวยอยู่นะ
อืม
ข้างในนะพี่นะ
หวานอยู่แต่ว่า
หวานอยู่
หวาน
เฮ้ยลองชิมดูสักลูกว่ะ
อร่อย
มา อ่ะทุกคนนี่ ครับลองอุ้ยมันมียางด้วยว่ะ
อืม
นี่ครับยางมันเป็นตรงหัวทุกคนนี่ ยางเป็นตรงนี้เลย นี่ดูยางครับผม อุ้ยเป็นยางด้วยอ่ะ
ที่เขาไม่นิยมกินไง
โอ้โหไม่นิยมกินจริงๆด้วยพี่
เออไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มันเป็นแต่น้ำอ่ะพี่
อืม
ดูครับผมใครเคยกินบ้างครับผมหรือว่าบ้านไหนกินบ้างครับผมหรือว่ากินได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะ
กล้ากิน
โอ้โห ดูครับผม อุ้ย ดูครับไอ้เจ้าหมาเนี่ย มันมากันเต็มเลยครับทุกคน ดู
เออ
มีทั้ง เอเลี่ยนอะไรก็มาดูเดี๋ยวผมว่ามันตกแน่
เอเลี่ยนเออ
ตัวเดียวมันตกคูแน่ มันตกคูแน่ได้ช่วยแน่นอน ดู ถ้ามันเก่งมันจะไม่ตกนะครับโอ้มันผ่านมาได้
เลย
นี่ไอเสือก็มาไอเสือเริ่มดีขึ้นแล้วครับนี่ เฮ้ยพี่ลีเราจะไปไหนกันต่อนี่พี่
ไป ตะเวนตะเวน
ลาดตระเวนโอเคครับ เนี่ยทุกคนดู โอ้ยตามกันแบบโอ้โห
เออ
limited อะ edition อะดู จากที่ว่ามันไม่เคยมานะมันก็มาไอหมานี่ดูนี่
ดูฝั่งนี้ไม่ตามเลยฝั่งนี้ไม่มีใครตามเลย
ดู นั่นฝั่งนี้โล่งเลย
เออฝั่งนี้ไม่มีใครตามมาเลย
ดูฝั่งนี้
<laughs> ตามแต่ฝั่งนู้น
โอ้โห มาทำไมก่อน เอ้ยเกือบไป มันดูรถไม่เป็นนะแต่ว่าผมจะดูรถให้โอเคครับทุกคนไป
ตามแรกก็ให้อาหารมัน